ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ ตีนไก่นะคะ chicken feet นะคะเพื่อน ต้มเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน พี่ใบซื้อมาจากตลาดเนาะ ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ใส่ช่องฟิตนะคะ เก็บไว้กินนานๆเนาะ ใส่ถุงนี่นะคะเพื่อน ใส่ถุงแบบนี้เนาะ เรามาแยกใส่ถุงแล้วเก็บใส่ช่องฟิตนอนเพื่อน ส่วนที่ จะเอาไว้กินก็เอาไว้ในช่องตู้เย็นธรรมดานะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เนาะ เก็บใส่ถุงนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้ว ถุงนี้มื้อหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้เนาะ กินคนเดียว เนี่ย นอนเพื่อน ทำเหมือนกันนะคะเพื่อน แล้วแต่ อันไหนใส่ได้เยอะได้น้อยนะเพื่อน ใช้นี่มันหยิบยาก จัดไปจัดไปพี่น้อง ซื้อมา2 กิโล 14 เหรียญเพื่อน 2 กิโล 14 เหรียญนะ ถูกมากนะเพื่อน นี่ ดูซิจะได้กี่ถุงนะคะเพื่อน เพื่อนๆ ต้มใส่ตะ ที่ไปตอนต้มน้ำต้มนี้นะต้มใส่ใบมะกรูดนะคะเพื่อนต้มใส่ตะไคร้ด้วยนะนั่นเพื่อนให้มันหอมเนาะใบมะกรูดตะไคร้นั่นเพื่อนเพื่อ มาให้ มันคาวเนาะเพื่อไม่ให้มันคาวเพื่อนใส่เกลือใส่ ใบมะกรูดใส่ตะไคร้นะคะเพื่อน นี่มันก็จะไม่คาวเนาะแล้วเราเก็บได้ใส่ช่องฟิตเก็บไว้ได้กินนานเนาะเพื่อน พอเวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาใส่เลยเพื่อน เห็นปะ ใบมะกรูดยังอยู่เลย <laughs> นี่ นี่ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อนเนี่ย ได้ประมาณ4 ถุงนเพื่อน แต่ว่า2 กิโลเนี่ยพี่ใบกินไปแล้วนะ กินไปแล้วประมาณถุงหนึ่งนะพี่ใบทำนมจีนน้ำยาไปแล้วนั่นเพื่อน มันก็เท่ากับเหลือ4 ถุงเนาะเท่ากับ2 กิโลเนี่ยพี่ใบกินได้5ไม่ใช่5 มื้อนะ ทำได้5 ครั้งทำได้5 ครั้งพี่ทำ ครั้งแรกไปแล้วเนี่ยวันนี้ทำขนมจีนน้ำยากินไปแล้วนั่นเพื่อนแล้วน้ำยาก็ยังเหลือในตู้เย็น3 กล่องนะ เพราะว่ากินคนเดียวเพื่อน โอ้ยมันติดกัน เห็นไหม มันติดกัน เห็นบอลเพื่อน นี่เนาะ ก็ได้4ถุงเพื่อน นะ ได้4ถุงก็กิน ทั้งหมด2 กิโลใช่ไหม กินทำกับข้าวได้5 ครั้งเนาะเพื่อนแล้วเนี่ย ทำขนมจีนน้ำยาแล้วแต่เราจะกินอะไรเนาะเราอยากจะกินซั่วตีนไก่ เราก็มาทำซั่วแล้วแค่เอาไปลวก ลวกอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนไม่ต้องไปต้มนานเนาะก็เพราะว่ามันต้มเปื่อยแล้วนะเพื่อนเราก็เอาแค่ไปลวกเองเพื่อนเนาะ ทำได้เมนูหลายอย่างเราจะกินขนมจีน เราจะกินซั่วขนมจีนเราจะ ตำตีนไก่อะไรก็ว่าไปเพื่อนเนาะไม่ต้องไปต้มย่างเนาะเราต้มซื้อมาแล้วก็ต้มทีเดียว เก็บไว้เยอะๆเลยใส่ช่องฟิตนั่นเพื่อน ต้องใส่ช่องฟิตนะถนอมไว้นะคะเพื่อน นี่เนาะพี่ใบก็มาบอกไอเดียดีๆในการถนอมอาหารนะคะการอยู่ต่างแดนเพื่อน เราอยู่คนเดียวอย่างนี้เราจะทำยังไงที่จะซื้อมาทีหนึ่งกินได้นานๆเราก็จะต้องทำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะใครชอบวิดีโอของพี่ใบยังไงนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะวันนี้ต้องไปก่อนละเด้อนะคะ สวัสดีนะคะบ๊ายบาย